ไอ้ไส้ขอนแก่นอยู่อำเภอใดเกาะ ไอ้ไส้อยู่อำเภอใด บ่แม่นมัญจาคีรีนะ
บ่ อำเภอเมือง
บักลิง บักลิงอยู่มัญจาคีรี
อยู่อำเภอเมือง อยู่ข้างโรงเบียร์แหละ
บ่เคยไป เคยไปมัญจาคีรีบ้านหนองหญ้าเขานกบ้านมัน
โอ้ มัญจาคีรีอยู่ทางพี้
ใกล้กว่าบ่
เออ ออกเส้นทางพี้ เขาอยู่นี่ อยู่ในเมืองเลย อยู่ทางเลี่ยงเมือง
บ้านไอ้ไส้อยู่ในเมืองเลยเนาะ
อยู่เขตชานเมือง อำเภอเมืองนะ
อำเภอเมืองขอนแก่น
แม่น
ใกล้ มข. บ่
มข. อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ แสดงว่าในเมืองคักเลยตัวนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าคันใกล้มหาลัยนี่แบบในเมืองเลยเหรอ
มข. มาอยู่อีกฝั่งทางพี้ ของเฮาอยู่ฝั่งพี้ ไปจากบ้านเฮานี่ มาสิฮอดบ้านเฮาก่อนแหม บ้านปฐมบันเทิงศิลป์
บ้านหมอลำเลย
บ้านผือ
เกือบไว้ใส่ได้เป็นหมอลำ คันว่าได้ไปเฮ็ดงานนำพวกไอ้นั่น เออ
บ่มักเป็นหมอลำเนาะ มักหน้าฮ้าน
แต่ว่าไอ้ไส้ก็ตีฝ้าเป็น
แม่น
งานปูนไอ้ไส้คือเป็นตำอิฐตำกอนหรือจั่งใด
ก็มาอยู่บ้านต้องเฮ็ดเป็นให้มันเบิด
ก็ไอ้ไส้ก็เป็นเบิดเลย เลี้ยงงัวได้เบิด
แม่น
คนอีหยังไปดีค่ะ
เอ้า
เกี่ยวข้าวก็เก่ง คันเครียดแฮ่งเฮ็ดเร็ว อาแต้มว่า <laughs> เซาเครียดให้กันแล้วแม่นบ่ ซุมื้อนี้บ่งอน
ก็เวียกเจ้าของเนาะ
ก็ฮู้อยู่ จำได้สมัยบักคอปเตอร์น้อยๆ ไอ้ไส้บ่ยอมขึ้นมากินข้าว
เวียกเจ้าของเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดมันเบิดแล้ว
ซุมื้อนี้บ่เครียดให้กันแล้วแม่นบ่
โอ้ย สิเครียดหยังเขาหรอก
บ่ เพิ่นก็รับตำแหน่งแล้ว เพิ่นบ่มีสิทธิ์เครียดให้ไอ้ไส้แล้ว เออ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพิ่นบ่ขี้งอนแล้ว แต่กี้เพิ่นขี้งอน
จั่งใด๋
ที่แรกเขาสิให้ไอ้ไส้เป็นผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่
โอ้ มันก็ยาก
บ่ ที่แรกเลยนะ ไอ้ไส้บ่เป็น
ว่าสิลงนั่นล่ะ แต่ว่าคิดแล้วมันยาก
บัดเลยไอ้ไส้เลยให้อาแต้มเป็น
เออ
ไอ้ไส้น่าสิเป็นเว้ย
โอ้ย เป็นมันก็ยากสิครับ เมียก็เอางัวบ่ได้ เห็นไหม
ก็เลยให้เมียแทน
เท่านั้น
เออ ก็ดี ก็ดีแล้วล่ะวะ
โอ้ย เจ้าของคือเป็นเทิงสิมาเอางัวก็ตายออกแล้วเนาะ
แต่ว่าสมมุติคันไอ้ไส้ลงก็ได้อยู่แล้วเนาะ
จักละ
ก็ได้อยู่แล้วเนาะ เอามันลื่นกันจักคะแนนกับแม่ใหญ่อันนั้นเอา
6 คะแนน
ก็นั่นแหล้ว ก็ได้อยู่แล้ว คันแม่นไอ้ไส้ลงก็สิแม่ใหญ่อันนี้บ่แข่ง
แม่น
บ้านเราเป็น สท. แล้วเนาะ
สท. แข่งตัว เขาบ่อยากแข่งกับผู้หญิงเนาะ เขาเลยให้เมียลง
คิดทบทวนเบิ่งเบิดแล้วเนาะ
ว่ามันยากเนาะ
งัวจักโต
งัววังสิลงก็หกโตแล้ว
ตอนนี้เด้อบัด
เหลือสาม
ขายออก
นี่หลังปีใหม่ก็ออกอีกแล้วสองบาทเนี่ย ก็เป็นห้าบาทเนี่ย
คือสิรู้ทางกินเนาะน้องงัว คือสิรู้ทางกิน
โอ้ย ว่าแล้ว